บอสสาว แมทภีรนีย์ ลุยธุรกิจใหม่ สามีสุดหล่อเป็นกำลังใจ หลังจากแต่งงานกับสามีสุดหล่อเฟมภีมเดชแมทภีรนีย์ก็ยังคงเดินหน้าทำธุรกิจของตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งโดยก่อนหน้านี้เฟมเพิ่งเปิดร้านอาหารสุดหรูไปหมาดๆธุรกิจใหม่ของแมทกำลังมา ล่าสุดแมทได้ลงภาพของร้านใหม่ที่กำลังเป็นรูปเป็นร่างโดยเธอลงมาดูเองควบคุมด้วยตัวเองและเฟมก็เป็นกำลังใจช่วยคิดและช่วย support ทุกขั้นตอนแมทได้เขียนแคปชั่นแบบฮาๆไว้ว่าพบกับร้านใหม่ไม่เร็วๆนี้วัยรุ่นสร้างตัวหรือนี่แมมมอมอขอตังหน่อย NEEPHAT มุมมองของชาวเน็ต แฟนๆแห่ถามกันสนั่นไอจีแล้วว่าร้านใหม่ของแมทคืออะไรและจะเปิดเมื่อไหร่บางคนก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นร้านเกี่ยวกับความงามหรือเกี่ยวกับสุขภาพเพราะแมทเองก็มีธุรกิจร้านนวดอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคู่รักนักธุรกิจ แมทและเฟมเป็นคู่รักที่น่ารักมากทั้งคู่ต่างก็สนับสนุนและช่วยเหลือกันในธุรกิจของตัวเองมุมมองของชาวเน็ตบางคนก็มองว่าความสัมพันธ์แบบนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆสรุป แมทภีรนีย์กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่และแฟนๆก็ต่างรอคอยที่จะเห็นร้านใหม่ของเธอดูเหมือนว่าทั้งคู่จะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องความรักและธุรกิจ